Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
ทันได้ไปฮอดเห็ดขอนสนหรอกพี่น้อง มาพ้อเห็ด เห็ดล้มหมู่หนึ่ง <coughs> เนาะ มื้อนี้ตั้งใจได้เห็ดล้มก็เอาเนาะ เพราะว่าสิมาเบิ่งเห็ดดำกับเห็ดขอนสนว่ามันยังออกอยู่บ่ เห็นบ่คะ หมู่หนึ่ง เก็บเลย พู้นกะต่าอยู่ข้างกะต่าก็มีเนาะ เรียงกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าดอกเนาะ พี่น้องคะ อุ้ย สามดอกนี่ เอ้า มือก็เอียง ถ่ายกล้องก็เลย เอ้ย ถ่ายคลิปก็เลย เอาพี่น้อง นี่ เอาวางไว้นี่เนาะ เห็ดล้มสวยๆ ดอกตุมุติมิ อ้อๆ คือเก่าล่ะพี่น้องนี่เนาะ เอ๊ะ ดอกก็ปาดชวบโลดนี่ ขาดบ่ ขาดก็ปาดซ้ำอีกโลด <laughs> นี่ค่ะ นี่ นั่นเฮาก็ไปล้างไปเอาขอบมันออกเนาะพี่น้อง ว่านำบ่ นี่ นี่ เอ๊ะ เราใส่ถุงเต็มแล้ว เอาดอกใหญ่เพอเวอร์นะมานำเนาะ นี่ ตัดเอาดอกนี้นำ นี่ เห็นไหม โอ้ สุดยอดเลย มื้อนี้มาหมานเห็ดล้มค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดถั่วปีนี้ก็ยังบ่ทันได้หมาน บ่ได้ไปหาเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องคะ อันนี้เอาใส่ถุงก็ดู ใส่ถุงก็สิใส่เป้เนาะ เพราะว่าเบิ่งถุงพี่น้อง <laughs> เนาะ โอ้ เห็ดล้มดอกนี่ไหม อ่อนซ้อน เอา ได้บ่ โอ้ ถอดถุงมือพี่น้องคะ ว่าสิกินน้ำ ย่างมาพ้อ กินได้นั่น ท่านอ่านในหนังสือเห็นอยู่ ว่าเห็ดดำอีกชนิดหนึ่งมั้ง แต่ว่า เห็นอันตอไม้พุ้น มันแม่นเห็ดขอนสน ย้ายหม่อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ บ่เหลือค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ ป่าใกล้บ้านเด้อค่ะพี่น้องคะ ก็เลยอยากหายาก คนมันหาหลายเนาะ ปีนี้ยังบ่ทันเห็นนั่นกอใหญ่ๆ งามๆ เลย เออ เอา เดี๋ยวก็ลืมเปิดไมโครโฟนเนอะ <laughs> บ่มีคนเก็บล่ะ คือปล่อยให้เผิดเห็ดเน่าเนาะนี่เนาะ เก็บบ่ทันได้ลอกอันนั้นออกมันก็สิ หลายดอกอยู่พี่น้อง เอา ยาวๆ อยู่ แตก โอ้ อันนี้คือลา คือลาหลายพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอเค นี่ โอ้ย อันนี้กินแล้วจี่เด้อพี่น้องนะ นี่ เห็ดละโงกชนิดนี้กินแล้วจี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเห็ดหยังนี่ เห็ดถ่านนะ เห็ดอิหยัง โอ้โห เบิ่งดอกนั้น แต่ว่าคือสิบ่รอดเนาะ คันบานใหญ่ๆ จังซี่เนาะ ส่วนมากเฒ่าค่ะ หลายอยู่ค่ะ เนาะ แต่ว่าเน่า ดอกนี้ได้บ่ เบิ่งฮอยคน ฮอยคนเหยียบบ่นี่ฮะ นี่ไหม ได้บ่นี่ ฮะ นี่ อันนั้นเหยียบ นี่แหละเห็ดอีหยังนี่ โอ้ เห็ดถ่าน โอ้ เห็ดถ่านเลียดดอกนี่งาม เอาตั๋วค่ะ อันใดงามก็เอาเนาะ ว่านำบ่พี่น้อง <laughs> นี่ไหม ลงไปนี่เราว่ามันเห็ดละโงกเห็ดแอวหลายเนาะ แต่ว่าตอนนี้ <laughs> เก็บเห็ดอันนี้ก็นี่ นี่ก็เฒ่าแล้วเนี่ย น้องคะ <laughs> เว้าถึงก็พ้อเลยนี่ นี่ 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 ละโงกเอเดล งัดมันขึ้นมานี่ โอ้ย ดอกงามๆเลย นี่ค่ะ เอ้ย ได้อยู่เนาะ อันนี้นะ อันนี้แม่นบ่ เดี๋ยว งัดมันขึ้นมาเบิ่ง แต่ว่า โอ้ มุ่นอุ้ยปุ้ยค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ล่ะ มันคาหยัง เนี่ย พี่น้องเอ้ย เอ้า มันหัวก็ออกบ่ฮึ ปีนี้ เนี่ย โอ้ย เนี่ยพี่น้อง ได้เห็ดละโงกสองดอก <laughs> เนี่ย เดี๋ยวปอกขากันเด้อพี่น้อง ถุงมือก็บ่ได้ใส่เนาะ ถุงมือก็ถอดเข้าถอดออกอยู่นี่แหละพี่น้อง งามอยู่ เอา เดี๋ยวสิใส่ถุงมืออันลอกอัน ลอกอิหยังกันล่ะ ลอกฮังมิมออกอัน เห็ดผึ้งหลังแตกมาพี่น้อง เพราะสันหนัก แล้วก็เอาไปบ้านก็ไปลอกออกคือเก่า นี่ค่ะ เนาะ เฮ็ดได้บ่นี่ ได้อยู่พี่น้อง ปาด เห็ดหน้าแหล่เฒ่าแล้วพี่น้อง บ่นี่ ผึ้งหลังแตก เห็ดผึ้งน้อยนี่ก็มันมีหลายชนิดอยู่เด้อพี่น้องค่ะ เนาะ หลากหลายชนิด ห้อย แนวมาขวด โอ้ ว่าสิบ่ถ่ายละ เอ้ย ย่างลงไปเบิ่งอันหม่องอันเก็บเห็ดถ่านพี่น้อง ตอนแรกว่าสิย่างขึ้นไปอีกเนินหนึ่งไปเบิ่งอันเห็ดอันนั่นเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวอันบ่ได้อันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะ เดี๋ยวเอาฟองน้ำออกไปจากป่าเด้อพี่น้องค่ะ นี่ เพราะว่าลางอันก็ออกง่าย ลางอันก็ออกยากเนาะ นี่ เอาออกซ้ำออกได้ล่ะ มันเบาเนาะ นี่ ลงกะต่าน้อยหอยซอกบับ เพราะว่าเฮาออกเฮาก็สิเห็นว่ามันเน่าบ่เน่า แมงบ่แมงเนาะ นี่ เห็นบ่ นี่ คันมันแมงเฮาก็บ่เอาไปนะ นี่ เห็นบ่ มันเป็นเขี้ยอยู่ป่านี่ เราทำความสะอาดอยู่บ้านก็ได้เอามาทิ้งคือเก่าพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ก็มี โอ้ย คันหว่างสองสามมื้อเนาะ ดอกนี้สิได้อยู่นี่ แต่ว่าดอกนั้นบ่ฮู้ ดอกใหญ่เพอเวอร์อยู่ หลายอยู่เนินนี่ แต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่าย นี่ เห็นบ่คะ มันลอดตาคนจั่งใด เห็ดผึ้งหวานบ่พี่น้อง <laughs> มันแม่นบ่ล่ะ <laughs> โอ้ ลอยออกเฒ่า เบิ่งพี่น้อง โอ้ สิได้บ่ล่ะนี่ เอา ปาดเบิ่งขาก่อนเด้อ ได้ดอก โอ้ย เนาะ พี่น้องคะ เน่า ขาเห็ดผึ้งหวาน ชุบแป้งทอดค่ะ แซ่บ โอ้ นั่น เฮาก็เอาไปจั่งซี้ นี่ พี่น้องคะ ดอกเฒ่า เอ้า <laughs> ว่าสิได้ อันมื้อนั่นไปเก็บก็ได้ดอกเดียวพี่น้องคะ อันดอกสุดท้ายของปีนี้ ยังได้อีกอยู่เด้อ เอ้า นี่ได้ขามัน พี่น้องคะ ก็หลายดอกก็ได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บกันเด้อ นี่ อยู่ไสละอีกดอกนึง นี่ นี่ ดอกส่ำนี่ก็ดี เนี่ย ดอกน้อยๆ นะ เนาะ ดอกนี้ได้บ่นี่ ดอกนี้ทรงเป็นรา ดอกนี้ล่ะ โอ้ นี่ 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 โอ้ หลายดอกอยู่พี่น้องคะ อีกดอกนึง โอ้ สองดอก โอ้ พุ้น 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 อีกดอกนึงพี่น้อง เอา หลายดอก เอา เห็ดนี่มันมักออกคือจั่งใด คือหลายแท้ โอ้ มันหลายดอกเนาะ นี่ โอ้ ตัดขา เด็กพี่น้อง เอา เอา ก็สิเทิงได้เทิงบ่ได้เนาะพี่น้อง พู้นอีก เอา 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 นี่แม่ดอกน้อยๆ นี่ยังสิ กำลังแซ่บเลยนี่ กุมุกุมินี่ เอา ดอกนี้บ่เห็น ได้บ่ดอกนี่ เอา เอารวมกันไว้ก่อนพี่น้องค่ะ <laughs> มาเนินนี่มันเก็บเห็ดอัน เห็ดผึ้งหลังแตกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> คือหลายแท้ โอ้ คือหลายแท้พี่น้องคะ ดอกเนี่ย ดอกนี้เฒ่าเนาะ ดอกนี้ล่ะ โอ้ย เฒ่า โอ้ พี่น้อง เอา มาเห็ดผึ้งหลังแตกพี่น้องคะ นี่ เอาหมู่นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็สิตั้งกล้องสิล่ะนี่ เอา ปาดขามักเน่า นี่ เอาออกแบบนี้เลยพี่น้องค่ะ ส่ำนี้ล่ะ นี่ น้อยๆ แน่ๆ เอาออกเบิดแล้วพี่น้องคะ ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็บ่ออกได้ อันนี้เอาไปแกงเนาะ แต่ว่าเอสแอลเอาออกค่ะ เอ๊ะ เอาออกคือเก่าล่ะ ตลอด มันเบาเป้นะพี่น้องคะ พอเต็มกะต่าน้อยหอยศอก เอสแอลก็สิจัดถุงน้อยใส่เนาะ เราออกง่ายๆ เด้ ไปฮอดบ้านเฮาก็ล้าง ลวกหรือสิอบไว้ก็ได้เนาะ อบ คันอบมันดีอย่างหนึ่ง น้ำมันออกหลายเนาะ อ้าว มันเห็ดผึ้งนะ นี่ก็นะ มื้ออื่นน่ะเป็นราเบิดเนี่ยเนาะ อากาศมันก็เริ่มเย็นแล้ว ตองเสียออกบ่ได้ดอก น้อยโพดค่ะพี่น้องคะ เอาอันดอกน้อยๆ ดอกใดออกได้ก็เอาออกเบิดค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ผู้มัก ผู้เพิ่นหมู่น่ะ มักอัน กินฮังมันพร้อม นี่บ่ได้นี่เนาะ เอา แม่มันกินเบิด เอา คือหลายแท้ ไปต่อพี่น้อง ม่วนบ่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้เพิ่นว่าอากาศดีเนาะ มีแดดมีหยังละ เอสแอลก็เลยออกมาเนาะ มื้อนี้วันพุธเนาะ ใกล้สิกลับเมืองไทยแล้ว มื้อนี้วันพุธ วันที่ 23 เด้อพี่น้องค่ะ <laughs> พาเข้าป่า นี่ อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เลย นี่ อู้ เห็ดผึ้งรังแตก เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งน้อย หลายหลายพี่น้องค่ะ เน่าก็หลายเนาะ แต่ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลายอยู่พี่ สองดอก โอ้ ตั้งกล้องไว้แล้วเก็บโลดอ่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องบ่เห็นนำดอกเนาะ ไอ้กิ่งมาไกลแท้ ฮะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปโน่นนั่น เห็นดอกเห็ดอยู่พี่น้อง ข้างล่างก็เห็น ข้างเทิงก็เห็นเนาะ หลาย แต่ว่าสิขึ้นไปทางเทิงนั่น เห็นดอกเห็ดอยู่ เพิ่งหลังแตกนี่แหละพี่น้อง ไป เบิ่งสามดอกนี่พี่น้อง เนี่ย ได้บ่เนี่ย เดี๋ยวก็สิปาดจั่งซี้ละโลดเนาะ เน่าบ่ โอ้ย ขึ้นละ อันนี้ได้อยู่ อ๋อ ดอกน้อยๆ ติมินี่ เดี๋ยวมัก นี่ แดดส่อง แดดออก ปาดขาจก คือสิบ่ได้ดอกเว้ย แมงแล้วนี่ โอ้ ได้อยู่ <laughs> มันมาค่ะ เอา มันบ่ทันกินเนาะ ว่าจั่งใด ปาดเบิ่ง <laughs> เนี่ยเห็นบ่ นี่ สองสามดอกอยู่ นี่ เห็นบ่ค่ะ หลังแตกทั้งนั้น ใส่ไว้ก่อน สองสามดอกยังบ่ทันได้เอาฟองน้ำออกเนาะ ปาดเบิ่งพี่น้อง ใหญ่พี่น้องเบิ่ง เห็ดถ่าน ถ่านเลียดดอกนี่ไหม ถ่านยักษ์เลยนี่ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ว้าย พุ้นน่ะ เบิ่งขา <laughs> ปาด เบิ่งขาพี่น้อง สอนช้อน แต่มันเฒ่าแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ ขา งัดมาให้พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย เป็นตาเสียดายแท้พี่น้อง เห็ดถ่าน บ่ซั่นแซ่บเวอร์นี่ ดอกใหญ่นี่เนาะ เฒ่าแล้วค่ะ โอ้ อยู่นี่เด้อ ค้นหาเห็ดพี่น้อง บ่ฮู้คนประเทศใด แต่ว่าเอ๊ะ เดี๋ยวเห็นสามดอกนี่ไหมพี่น้อง นี่ สามดอกนี่พี่น้องคะ เห็ดลม ป๊อด อันนี้มันคือหยังนี่ เห็ดถ่านบ่ แม่นแท้ๆ นี่ พุ้นน่ะ พี่น้องคะ ถ่านเฒ่า นี่ เดี๋ยวเสียสามดอกนี่ ดีได้มีดพี่น้องค่ะ พ้อคนหาเห็ดคือกัน แต่บ่ฮู้ว่าคนประเทศใดเนาะ บ่ฮู้คนไทยฮื้อประเทศใด บ่กล้าไปกวน มากันสองคนกำลังเก็บเห็ด เดี๋ยวลืมมีดไว้ ย่างขึ้นไปเอาฟ้าวค่ะ <laughs> ลงมาเก็บเห็ดถ่านค่ะพี่น้องค่ะ เอ้า ดอกบักใหญ่เลย สองดอก ดอกน้อย เอา ใส่ไว้ก่อนเนาะ มือหนึ่งถือกล้องพี่น้อง เอา มือหนึ่งก็ลอก เอา ลอกมา บอกไปนำ หนักค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ แข็งปกเนาะ นี่ขนาดวันธรรมดาเด้นี่เนาะ เดี๋ยวก็เก็บใส่อันนี้ไปก่อน ยังบ่ทันได้ลอกคราบเด้อพี่น้อง คนหาเห็ดหลายปาด ดีนะเอเดลมาแต่เช้า พุ้นอีกคนหนึ่ง เนาะ อ๋อ เบิ่ง เห็ดอันนี้ พี่น้อง งาม งาม งามคักเนาะ งามบ่พี่น้อง โอ้ เห็นยังกะทาย แต่ว่าดอกนี้คือสิเฒ่าแล้วเนาะ เห็นบ่คะ คือกันมายามเฒ่าพี่น้องค่ะ <laughs> พู้น เบิ่ง เฒ่าแล้วค่ะ แต่ว่าเสียดาย เสียดายเนาะ เห็ดถ่านเลียด ถ่านใหญ่พี่น้อง เฒ่าแล้ว นี่ เฒ่าเบิดนะ ดอกนี้ได้อยู่แน่เนาะ เก็บทุกเห็ดละพี่น้อง เอา กินแล้วจี้ ว่ามันเห็ดได้หยัง ได้บ่ดอกนี่ คนก็หาเห็ดตำกันอยู่ ย่างวนไปวนมา มาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> ใส่ไปก่อน ยังบ่ทันได้ลอกคราบเด้อ คนหาหลาย โอ้ ไม่ใช่มีแต่เรา พูดเบิ่ง พี่น้องคะ ขาใหญ่ ดอกนี้น่าสิได้ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่ามีเจ้าของหายไปครึ่งหนึ่ง ขอแน่ คนระวังขามันพี่น้อง ดอกเนี่ยได้ปะ โอ้ย เบิ่ง ห้อยคนมาตัดเล่นบ่ ของแซ่บ สิปิดกล้องกันเลย <laughs> นี่ เห็ดถ่าน เดี๋ยว งัดมันขึ้นมา งัดมันขึ้นมาก่อนพี่น้องคะ ดอกงามๆ เนี่ย แบบนี้แค่นี้เนาะพี่น้อง เอา ได้อยู่ เบิ่งดอกนี่ก็ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยเห็นบ่ ทันได้แต่ง แต่งเอาดินออกเนาะ ป๊าดพี่น้อง นี่ ฮอยหักเนาะ ส่วนมากเอแอลสิเอาออกนะ แต่งไปจากป่า ฮอดบ้านมันค่อยเบาแรง <laughs> สารพัดเห็ดในกะต่าพี่น้อง ตะเข็บน้อย สองดอก <coughs> ได้บ่ น่าได้นะ ถ่านเลียดถ่านยักษ์ ถ่ายคลิปก็สิช้าแน่เนาะ บ่ทันเพิ่นดอก ไปนำก้น ตาบ่ดีเนาะ นี่ค่ะ เนี่ยพวกแมงพวกหยังมันไปลี้อยู่นำกีบเนาะ ตะเข็บน้อย ตะขาบน้อย นี่ นี่ ถ่านเลียดถ่านยักษ์เนี่ย แซ่บค่ะ นี่ก็บ่ทันได้ปอก เก็บโยนใส่กะต่าไว้ สองคนนั้นไปทางใดแล้วบุ แล้วก็ฝรั่งอีกคนหนึ่งย่างหาผู้เดียว ฝรั่งผมยาว ว่าเคยเห็นอยู่นะ แต่กี้ก็เคยเห็นเนาะ เอ้า อันเอาออกยากก็ออก เอ้า <laughs> เบิ่งพี่น้อง <laughs> ดึงไปดึงมาเหลือส่ำนี้ล่ะ อ่ะ ไปกันต่อ แถวนี้มันถ่านเลียดถ่านยักษ์นี่หลายพี่น้อง พุ้น เห็ดดอกนั่นก็ไปบ้านเก่าแล้วนะ เห็ดผึ้งหลังแตก แต่ว่าเห็นเห็ดถ่านดอกนี้ค่ะ เนี่ยฮอยคนย่างเหยียบเนาะ เดี๋ยวสิหาถุงเมี่ยนใส่เป้ก่อนเนาะ เอาบ่เก็บพี่น้อง เบิ่งย่างเหยียบพร้อมพุ้นน่ะ ฮอยเหยียบนี่นี่แตก โอ้ย ของแซ่บพุ้นน่ะ โอ้ย บ่ได้ซ้ำเนาะ แม่ ต้มแล้วไป ค่อยไปยำกินแซ่บคือหยังนี่เนาะ กรุบกรุบ เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เก็บแต่ของแซ่บได้ไปกินพี่น้อง <laughs> ขอบอก <laughs> อันใดบ่แซ่บบ่มักนี่บ่เก็บค่ะพี่น้อง ได้บ่สองดอกนี่ ฮะ โอ้ย แมง แมงกิน ได้ส่ำนี้ล่ะ แกะออกเนาะ ดอกน้อย ดอกน้อยเราก็ไม่เอา เห็นบ่คะ เนี่ยมันหักง่ายเด้อพี่น้อง บ่เห็นพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่ ได้บ่ ก็งัดมันขึ้นมาก่อน งัดมันขึ้นมาก่อนพี่น้อง โอ้ย หัก หักแล้ว อันหักเอาไว้นั่นละ เฮาก็เอา ซ้ำเอาได้ละ คือเก่า ได้หลายอยู่เห็ดถ่าน เดี๋ยวหาถุงใส่ บ่ซั้นมันไปทับอันเห็ดผึ้งหลังแตกเนาะ อยากไปอัน หม่องไปมื้อวันก่อน โอ้ เอิ้นไปมื้อวันเสาร์เนาะ ต่างจังหวัด นอกเมือง ไปเก็บเห็ด เห็ดทักคันตะแลน เห็ดดำนี่ เห็ดถ่านดำนี่มันมีหลายชนิดอยู่เด้นี่พี่น้อง เห็นอยู่ไสอีกล่ะ พี่ เพ้อเวอร์อยู่พี่ ดอกนี่ โอ้ย ไปแล้วค่ะ เอาดอกนี่แหละเนี่ย งามๆ นี่ เหยียบอยู่ใต้มอส ดอกงามๆ เลยพี่น้อง อุ้ย เบิ่ง ดังกุบบัดหนึ่ง เห็นบ่ค่ะ อ่อนๆ เลยนี่ <laughs> มันบ่ทันออกจากใต้มอสไหมพี่น้อง เห็นไหม งามๆ เลย อ่อนๆ เอาตัว อย่างงามเลยพี่น้อง โอ้ เห็ดถ่าน ย่างกับมอสนี่บ่อยากย่างปานใด แต่เหยียบมันพี่น้อง <laughs> เหยียบเห็ดถ่าน เสียดาย นี่เห็นบ่ ฮอยคนงัด ถ่านเลียด ฮอยคนเหยียบก็มี เดี๋ยว เห็นบ่นี่ คนกลับมาเห็นขาวไปแว่อยู่นี่ <coughs> ได้เห็ดถ่าน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จังซี้เนาะ เอาไว้ให้แมง เอาไว้ให้แมงกิน <laughs> เอาก็เอาแต่ดอกมันน่ะ
ย่างมาพ้อขอนสนไผ่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่หลายนะ เอ้า กล้องมันเป็นหยัง คือเปลี่ยน โอ้ แสงสว่างหน่อยว่าซั่นว่า คอนต้น